ร้าน www.siamtenshop.com นะครับ หรือว่า Facebook สยามเทนช็อปมาร์เก็ตนะครับ วันนี้จะมารีวิวตัวปืนยิงกระสุนน้ำตัวเป็น P90 นะครับนี้ก็คือเป็นตัว P90 นะครับ จะมีข้างกล่องเขียนหน้าไว้รูปร่างปืนนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะกล่องให้ดูนะฮะ แกะไปแล้วปึ๊บ แกะด้านในมา ด้านในกล่องครับก็จะมีเป็นตัวปืนนะครับ มีแว่นตาที่แถมมา มีแบตเตอรี่ครับขนาด 700 mAh นะครับ แล้วก็มีเป็นตัวที่เสียบชาร์จนะครับ สามารถชาร์จกับ USB ได้ครับ แล้วก็แถมกระสุนน้ำมาให้ นะครับ 20,000 ลูกนะครับ เดี๋ยวผมจะทดลองยิงมาครับ ตัวปืน P90 นี่ก็ขนาดเป็น กระชับมือครับการยิงนะครับ ตรงนี้สามารถถอด อันนี้เป็นตัวใส่กระสุนนะฮะ ตัวรางใส่กระสุน นะครับ ตัวนี้ก็จะมี ตัวศูนย์หน้านะครับ ที่สามารถไว้เล็ง ศัตรูได้นะครับ เล็งการยิงได้ ศูนย์หน้ากล้องตรงนี้ นี้ก็คือจะทดลองครับ ก็คือจะใส่แบต นะครับ ใส่แบตเตอรี่ คือในกล่องก็คือเขาจะชาร์จมาให้แล้วส่วนหนึ่งครับ ถ้าเราเล่นเสร็จก็ให้ชาร์จต่อไปนะครับ เสียบ นี่เสียบนะครับ เข้าไป แล้วเก็บแบตเตอรี่ ใส่เข้าไปครับ แล้วก็จากนั้นปิด เรียบร้อย ฝา ทดลอง นี้ก็จะมีตรงนี้ก็จะมีเป็น ตรงไกปืนนะครับ จะมี off on นะครับ สมมุติถ้าเราไม่ยิงก็กด off ไว้ เรายิงก็กด on นะครับการยิง เป็นการยิงแบบออโต้นะครับ เดี๋ยวผมจะทดลองใส่ลูกกระสุนน้ำเข้าไป อันนี้จะเป็น ที่แถมมาให้นะครับ ที่ทำมาจากโรงงานมาให้ จะทดลองใส่ลูกกระสุนน้ำเข้าไป เดี๋ยวสักส่วนนึงนะครับ ลูกกระสุนน้ำคือยังไงก็เดี๋ยวผมให้ดูเลยอันนี้คือเป็นคล้ายๆเหมือนเยลลี่ครับบีบปุ๊บ แตก บีบก็แตกครับบีบก็แตก แตก ถามว่าเจ็บไหมครับไม่เจ็บมากครับไม่เจ็บมากถ้าโดนยิงใกล้ๆ ปิดฝาก่อน ปิดได้ ใส่เข้าไปครับนี่การยิงนะครับง่าย ผมจะยิงทดลองจากการยิงกล่องความแรงก่อนนะใกล้ๆ ดูการแตกฮะ ยิงปุ๊บ การแตก นะครับและการความทดลองความไกลนะครับเดี๋ยวผมจะให้ทดลองดูจากฝั่งโน้น นะฮะ เห็นไหมฮะ ก็คือยิงไปมันก็จะมีแตก ถึงรถก็ประมาณ20 เมตร โอเคครับจบการรีวิวนะครับขอบคุณครับ